อ่ะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก วิทยาศาสตร์ล้วน สิบหกอันเหมือนเดิมเมื่อกี้เมื่อกี้จากหนึ่งขึ้นสี่ใช้สิบหก อันนี้สิบห้าอ่ามันต้องเหลือห้าหรือหกวิทยาศาสตร์ล้วนๆในมือเธอ เด็กวิทย์คณิตสดใส และไอ้ฟุกมันล็อกอันนี้อีก แล้วมันกลับมาเติบโตอันนี้ใหม่ แล้วมันเติบมันโตมันก้าวกระโดด มันก้าวข้ามผ่าน แล้วมันวิ่งไม่หยุด ต่อให้คนจะขวาง แล้วมันจะพูดปิดคลิปว่าเกมดีหรือเปล่าเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ แต่ผมคิดว่าไม่ติดนะสิบหกบวกห้ายาก มาครับเปิดคลิปเปิดคลิปบวกแปดสักชิ้นให้ชื่นใจ พูดจริง เด้งเลย สองแพ็คเด้งเลยคลิกทีเดียวเด้งสองแพ็คเลยเออ สองแพ็คเลยเออเออ สองแพ็คเลยเออคลิกทีเดียวเด้งสองแพ็คเลยเออ มันสู้มือเมื่อก่อนเราก็สู้มือเดี๋ยวนี้เราไม่สู้แล้วอืม ไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไอ้นี่เลยผมจะทำง่ายๆแบบหลักเศรษฐศาสตร์ตีแบบคณิตคิดคำนวณเลยครับไม่มีตีแบบดวงละหลังอย่างนี้คณิตคิดคำนวณเท่านั้น หนึ่งสอง สาม สี่โอ้โหคณิตคิดคำนวณไอ้สัส เจอแบบนี้เข้าไปคำนวณไม่ออกเลยกูซึม เฮ้ยพวกมึงช่วยออกไปจากเออสมการหน่อยได้ปะ โอ้โห เรียกได้ว่าหนัก เด็กศิลป์ไม่ต้อง ขอคณิตอย่างเดียว คนที่มีหัวในด้านเลข สอง สี่ หก แปด สิบ จะใช้สิบหกใครใช้ดวงถือว่ามั่ว อันนี้วิทยาศาสตร์ล้วน วิทยาศาสตร์ล้วน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ยังไม่ครบ หนึ่ง สอง วิทยาศาสตร์ล้วน อ่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก วิทยาศาสตร์ล้วน สิบหก อันเหมือนเดิม เมื่อกี้ เมื่อกี้จากหนึ่งขึ้นสี่ใช้สิบหก อันนี้สิบห้า วิทยาศาสตร์ล้วน พี่บอกแล้วน้อง อันนี้วิทยาศาสตร์ล้วน เอาไปใช้ได้ ไม่ห่วง ตีแบบวิทยาศาสตร์ ชื่อคลิป วิทยาศาสตร์ล้วน ไอ้น้อง ไม่มีโมเม นี่สูตรสำเร็จนะ ลอกได้ ผมใช้ตีบวกเก้าบวกสิบประจำ แต่ไม่ค่อยให้คนดู นั่นไง ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้มันแย่จัดเลยว่ะ แต่มันก็มีกันได้ กรรมการจะผิดพลาด เจอพี่บ่อยมากในเกม เกมอะไรครับ วิทยาศาสตร์ล้วนไอ้น้อง ขอให้พี่ได้ดูว่าวิทยาศาสตร์ล้วนมันเป็นยังไง ไปครับ อุ้ย โอเค ก็ยังวิทยาศาสตร์อยู่ สอง สี่ หก แปด เก้า ยังขาด เอ้ย อยากฟาร์มสมอแบบชิวๆเว้ย เล่นตา เล่นในนี่ไปฟาร์มสมอไปเว้ย สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามเกณฑ์ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ขาดอีกแค่สอง เอ้ย มันตาม choice นี่หว่า ตาม choice เลย ตาม choice เลยเจอพี่เจ๋า ผมเพิ่งกดลบไปเดี๋ยวย้าย arena ไปแทนจะได้โหลดไวๆ เออ กูวิ่งเข้า site แล้วมึงยังยังยืนมึนอยู่เลย โอ้ พอดีเลย ไม่เป็นไร เปิดจากกล่องนี้อีกหนึ่งกล่อง โอเค ขอดูซิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าขาดหนึ่งครับยังไปต่อไม่ได้ ขาดหนึ่ง แถมให้ไปสิบหกไป โอ้ โห ไอ้นี่มันเอาจริง ไอ้นี่มันเอาจริง มันเล่นกูแซบมันเล่นกูแซบเลยมันเล่นกูแซบเลยมันเอาจริง เด็กเหี้ยเจนเมื่อกี้คือแตกพ่ายหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก อ่า รอบที่แล้วสิบหกได้มาสองสี่หกเจ็ดสิบหกได้เจ็ดดูรอบนี้ครับ สองสี่หกเจ็ดตามโผ ตามโผ สองสี่หก สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่ขาดอีกสองขาดบวกห้าอีกสองอัน เราขึ้นบวกหกแล้วก็บวกเจ็ดเราหวดเดียวโป้งโป้งโป้งตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย หลักวิทยาศาสตร์มีอยู่ว่า มีอยู่ว่า ปัก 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 เลนมันนัดกันมา ปัก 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 ถ้าเกมไหนที่มันทำหลักวิทยาศาสตร์ได้นะก็แสดงว่าเกมมันเหี้ยอะไรล่ะครับเพราะมันไม่มีวิทยาศาสตร์ไงมันไม่ได้สุ่มไง อาจารย์จะบวกเท่าไหร่ครับแปดถึงเก้าถ้าได้แปดถึงเก้าผมจะสามารถที่จะฟาร์มไอ้เจ้านี่ได้เลย สมอหกเอ็ด ดูครับ เป้ง วิทยาศาสตร์ล้วนๆผมบอกเลยว่าคลิปนี้วิทยาศาสตร์ล้วนๆครับตีกันให้เห็นเลยว่าเกมแม่งวิทยาศาสตร์สัสๆ แค่คุณหาเลขให้ลงตัว แค่นี้ คุณก็จบได้แล้วครับผมเศรษฐศาสตร์ไนโคล ออกเหมือนเดิมเป๊ะทุกๆครั้ง เป๊ะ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  เหมือนกับท้องฟ้ากำหนดมาให้แล้วอะ เป็นคนขีดโชคชะตา อืม พอดีปะสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดยัง ถ้าตามนี้อ่ะมันต้องมีบวกเจ็ดกี่อันวะแปดอันเดี๋ยวรอดูตอนบวกเจ็ดมันจะเหลี่ยมใส่เราปะ ว่ามันยังไงมันก็เหลี่ยม แต่รอบที่ผมตีวิทยาศาสตร์ล้วนเลยนะไม่มีตีเอาดวงเขาว่าเลยนะครับตีวิทยาศาสตร์ ไม่เอาแบบสตงสแต็กเคี้ยอะไรละ วิทยาศาสตร์เขาว่างเดียวเห็นปะ ครบพอดี มาดิ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกอ๋อนี่มีเลขนับอยู่ข้างบนมันต้องได้เจ็ด เหลือห้ารอบนี้เหี้ยกว่าเดิมอีก อ่ามันต้องเหลือห้าหรือหกวิทยาศาสตร์ล้วนๆในมือเธอ ฝากความหวังไว้กับมึงได้ไหม วิทยาศาสตร์มันเอาไม่อยู่แล้วกูรู้ว่ามึงอ่ะแม่งหิวตังเกมกาก แต่กูฝากความหวังกับมึงได้ไหม เติมไปไม่ได้อะไรอีกแล้ว โรงเรียนเกาหลีแม่งนับเลขแปลกๆว่ะ หรือว่าโรงเรียนจีนเหรอ มีให้เห็นกัน มีให้เห็นให้ลุ้น ใครจะวิทยาศาสตร์ก็วิทยาศาสตร์ไปเถอะเฮียเออ คนจริงเขาตีไม่วิทยาศาสตร์เว้ยเขาตีโนข่าวกอง ไอ้พวกวิทยาศาสตร์อะพวกเออ นี่นี่นี่ นี่ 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 เชี่ย เกมแม่งจริงกูเชื่อละ อย่าบอกว่าผมผิดหวังนิดหน่อยนะ คือ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก จนไม่เห็นกับตาเลยอะคอนเซปต์เกมมันเลยไอเกมเนี่ย ขอแบบเน้นสักทีได้ปะอยากรู้เหมือนกันว่าแบบบวกแปดเป้งเดียวมันขึ้นปะวะถ้าเป้งเดียวมันขึ้นมาตั้งนานแล้วเว้ยเราเราซัดไปกี่เป้งแล้ววะใช่ไหม เออเนี่ยมึงดูดิมีให้เห็นเนี่ย ไม่ขยับสิบเป้ง แต่ชีวิตก็ต้องไปต่อ ไปต่อปอไต ปอไตไปต่อ ถ้าได้นี้คือจบสมรภูมิกูฟาร์มได้แต่ถ้าไม่ได้ก็เป็นเรื่องของอนาคต นะครับไปครับ จะเป็นเรื่องของอนาคตหรือไม่ จะเป็นเรื่องอนาคตหรือไม่หรือว่าจะเป็นเรื่องของวันนี้ คลิกครับ เรื่องของวันนี้วะ ขออนุญาตเติบโต ขออนุญาตเติบโต และไอ้ฟุกมันไปต่อ และไอ้ฟุกมันก็ เอาของเก่า ขึ้นบวกแปดตามมา ให้เติบโต เติบเรามาโตเรามาเติบเรามาโต ไปครับ วิทยาศาสตร์ คลิปนี้ พอใจละ คือผมฟินละ ผมแค่ลงสมรภูมิได้ผมก็ฟินละที่เหลือผมก็เจ้าหมด และไอ้ฟุกมันเติบโต และไอ้ฟุกมันเติบโตก้าวกระโดดเด็กวิทย์คณิตสดใส และไอ้ฟุกมันล็อกอันนี้อีก แล้วมันกลับมาเติบโตอันนี้ใหม่ แล้วมันเติบมันโตมันก้าวกระโดด มันก้าวข้ามผ่าน แล้วมันวิ่งไม่หยุด ต่อให้คนจะขวาง แล้วมันจะพูดปิดคลิปว่าเกมดีหรือเปล่า ก็บอกตรงเลยนะครับผม กูคงวกไปตีแม่นแล้วล่ะถ้ามึงไม่ติดบวกเก้าให้กูอ่ะกูก็คงไม่มานั่งตีอ่ะแต่ถ้ามึงติดบวกเก้าเมื่อไหร่ หกสิบเอ็ดตรงนั้นนะ easy ฟาร์มแบบชิวๆ no ปั๊ม no ปั๊ม no ยา ยืนแนวหน้าได้เลยอ่ะ ป้องกันสี่ร้อยห้าสิบ ไปครับ เป็นเรื่องราวของวันนี้หรือเปล่า แล้วมันเป็นเรื่องราวของวันนี้หรือเปล่า วันนี้ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ชู้ไม่ไหลใช่ไม่ใช่ เจอกัน แตกไปละ <laughs> วันอื่น <laughs> เป็นเรื่องราวของวันอื่นต่อ